สิ่งใดที่เราปรารถนาที่เป็นสิ่งดีงาม แล้วก็แล้วเราก็ไม่งกเกินไปไม่โลภเกินไปทำอะไรพอดีพอประมาณแล้วก็ทำอะไรที่มีเมตตาเกื้อกูลคนอื่นแล้วก็สวดบทมหาจักรพรรดิสิ่งใดที่อยากจะได้เราก็อธิษฐานเอาครับรวมใจแล้วก็รวมบุญแล้วก็อธิษฐานก็ตามตามสูตร ของหลวงปู่เลยครับหลวงหลวงหลวงตา สอนยังไงเราก็ทำแบบนั้นนะครับ แล้วก็ก็ได้ครับผม ก็ไม่มีคำถามเยอะเพราะว่าผมก็ก็คือลูกศิษย์หลวงตาอยู่แล้วนะครับจริงๆไปหาหลวงตาที่วัดถ้ำเมืองเมืองนะด้วยนะครับแล้วก็ตามหลวงตาไปไปก็ชวนมาคนที่ทำงานอยู่ด้วยกันส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ทำงานอยู่กับผม ผมคิดว่าคนเกิดมาเจอกันมันไม่ใช่ อุบัติเหตุอ่ะมันน่าจะเกิดจากเรามีบุญสัมพันธ์กันถึงได้มาเจอกันหลายภพหลายชาติละนะครับแล้วเราก็คิดว่าเออเราก็ชวนกันมาวันนี้ก็คิดว่าคนที่มาเจอตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นสปุนบุญนะครับผมว่าพวกเราไม่ได้อยากฟังผมพูดหรอกครับฟังหลวงตาพูดดีกว่านะครับฉะนั้นผมว่าเดี๋ยวเปิดเวทีดีไหมครับ แล้วก็ใครอยากถามอะไรผมว่าพวกเรามีคำถามเยอะแยะ ในใจครับ ก็เชิญเลยนะครับเชิญเลยครับ หลวงตามีไมค์ครับเชิญเลยครับใครช่วยเอาวิ่งไมค์ให้หน่อย นะครับเชิญเลยครับ ใครมีคำถาม ครับเชิญ
ค่ะ เอื้อนะคะ วันนี้ เจอหลวงตาเป็นครั้งแรก คือก่อน หน้านี้ค่ะ เพื่อนที่เป็นสายธรรมะเขาก็ให้ มา แล้วเขาก็บอกว่าของหลวงตา
พลังงานมากที่สุดแล้วในยุคนี้ ก็เป็นจักรพรรดิเนี่ย พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันท่านไม่บวช กว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพุทธะ เพราะนั้นบทนี้ถึงพลังงานถึงเยอะ ถ้าเราไม่สวดจิตเราจะแข็งได้ยังไง เราสวดทุกครั้งเนี่ย แล้วก็พัฒนาการ สวดเนี่ย แต่แขนงออกไป ควบคุมธาตุอยู่ใช่ไหม